โครงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย กับประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย
ความสำคัญของนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ปัจจุบัน โลกมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในทุกๆด้าน โดยเฉพาะทางด้านเทคโนโลยี พวกเราจึงต้องมีการเตรียมตัวเพื่อให้พร้อมกับโลกในศตวรรษที่ 21 แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องไม่ลืมรากเหง้า ความเป็นมาของประวัติศาสตร์ชาติ และท้องถิ่นของตัวเอง ตลอดจนหน้าที่ของการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติ
โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ได้ดำเนินพัฒนาการจัดการเรียนรู้สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าใจวัฒนธรรมอันเป็นรากเหง้าที่ดีงาม มีความรักชาติ รักแผ่นดิน รู้หน้าที่ของการเป็นพลเมืองดี มีสำนึกที่ดีต่อความเป็นชาติไทย รักและภาคภูมิใจในชาติ และท้องถิ่นของตนเอง ผ่านโครงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ด้านประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โดยมีวัตถุประสงค์ และเป้าหมายการดำเนินงานดังนี้
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาสมรรถนะครูผู้สอนในการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ที่ส่งเสริมสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตร และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ของผู้เรียน เน้นด้าน ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จิตสำนึกของความเป็นพลเมืองดี มีคุณธรรมจริยธรรม รักท้องถิ่น มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยใช้กระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และเทคโนโลยีที่ทันสมัย
2. เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนา ให้มีสมรรถนะ และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ด้านความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความเป็นพลเมืองดี มีคุณธรรมจริยธรรม รักท้องถิ่น มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม
3. เพื่อให้โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู มีนวัตกรรมวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยใช้ประวัติศาสตร์เป็นฐาน บูรณาการหน้าที่พลเมือง ศีลธรรมและประชาธิปไตย
เป้าหมาย 1. ครูผู้สอนสังคมและประวัติศาสตร์ทุกคน ได้รับการพัฒนาสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ของผู้เรียน ที่เน้นด้านความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความเป็นพลเมืองดี มีคุณธรรมจริยธรรม รักและภาคภูมิใจในท้องถิ่น การมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัย มีความหลากหลาย 2. นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ทักษะทางประวัติศาสตร์ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ด้านความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความเป็นพลเมืองดี มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรักและภาคภูมิใจในท้องถิ่น มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม 3. โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ และเทคนิค วิธีการจัดการเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เป็นที่ยอมรับของสาธารณชน การดำเนินงาน โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ได้ดำเนินการจัดทำโครงการ พัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ด้านประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ผ่านกิจกรรมหลัก 3 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 ดำเนินงานจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ด้วยเทคโนโลยีและวิธีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยมีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบโครงการ 2. พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และกำหนดนโยบายการบริหารหลักสูตร ในเชิงของการบูรณาการ ให้ทุกกลุ่มสาระใช้ประวัติศาสตร์เป็นฐาน และบูรณาการประวัติศาสตร์กับหน้าที่พลเมือง ศีลธรรม 3. สร้างนิเวศการเรียนรู้ให้ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ เช่น พิพิธภัณฑ์เมืองฝ้าย ป้ายนิเทศ ห้องประวัติศาสตร์ แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ประเพณีวัฒนธรรมในชุมชน 4. พัฒนาให้ครูปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รวมถึงเลือกใช้สื่อต่างๆ เช่น การ์ตูนแอนิเมชัน บอร์ดเกม คลิปวิดีโอ สารคดี เพื่อให้นักเรียนเกิดความสุขในการเรียนรู้ ต่อยอด แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง บูรณาการกับแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ ด้วยดิจิทัลที่ยั่งยืน
5. ส่งเสริมให้ครูนักเรียน ส่งนวัตกรรมผลงานเข้าประกวด และจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เช่น PLC AAR จัดค่ายวิชาการ ค่ายคุณธรรม กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ 6. จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียน และเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การถอดบทเรียน เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และเทคโนโลยีดิจิทัล 7. รายงานผลการดำเนินงานต่อผู้อำนวยการสถานศึกษา และเผยแพร่ผลงานต่อสาธารณชนผู้เกี่ยวข้อง กิจกรรมที่ 2 จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถอดบทเรียน และคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice มีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ 1. จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยจัดเวทีนำเสนอผลงานนักเรียน ประกวดผลงานนักเรียน จัดค่ายวิชาการ โครงงาน ค่ายรักสิ่งแวดล้อม ค่าย To be Number One ค่ายคุณธรรม ประเพณีของดีเมืองฝ้าย 2. เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถอดบทเรียนเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ระดับโรงเรียน กลุ่มโรงเรียน และระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมที่ 3 นิเทศ กำกับติดตาม แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศ ติดตามการดำเนินงานโครงการ พัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ด้านประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ผลการดำเนินงาน 1. ครูผู้สอนสังคมทุกคนได้ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รวมถึงเลือกใช้สื่อต่างๆ เช่น การ์ตูนแอนิเมชัน บอร์ดเกม สื่อวิดีทัศน์ ชุดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เสมือนจริง ชุดการศึกษาเพื่อสร้างความเป็นพลเมือง ในการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตร และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ของผู้เรียน ที่เน้นด้านความรักชาติ ศาสนา
พระมหากษัตริย์ การเป็นพลเมืองดี มีคุณธรรม มีความรักในท้องถิ่น มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม 2. นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ด้านความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความเป็นพลเมืองดี รักและภูมิใจในท้องถิ่น รักสิ่งแวดล้อม 3. โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ด้านประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย จัดการเรียนรู้โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ และเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย เป็นที่ยอมรับของสาธารณชน 4. โรงเรียนมีห้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์ 5. โรงเรียน นักเรียน และครูผู้สอนได้รับรางวัลในการเข้าร่วมประกวด และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับต่างๆ ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรม การเรียนการสอน การจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนิเทศติดตาม ให้คำแนะนำช่วยเหลือในด้านต่างๆ ครูผู้สอนมีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย โดยใช้กระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รวมถึงเลือกใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้น เช่น การใช้สื่อจากคลังสื่อประวัติศาสตร์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สื่อจากวีดิทัศน์ การ์ตูนแอนิเมชัน บอร์ดเกม ชุดการเรียนรู้ และเน้นใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น วัดผล ประเมินผลตามสภาพจริง ด้วยวิธีการอันหลากหลาย นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ ทำให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้ ต่อยอด และแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง นักเรียนให้ความสำคัญ ให้ความร่วมมือ มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ลงมือปฏิบัติอย่างตั้งใจ นำองค์ความรู้ที่ได้ไปร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กล้าคิด กล้าแสดงออก มีบทบาทความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา การเผยแพร่ การยอมรับ โรงเรียนมีการเผยแพร่ผลการดำเนินงาน โดยการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ในรูปแบบของการจัดนิทรรศการ การจัดค่าย และเผยแพร่ผ่านเพจโรงเรียน วารสารประชาสัมพันธ์ จากผลการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียน ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ได้รับการยอมรับ และได้รับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติในด้านต่างๆ